สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาเที่ยววัดมงคลเศรษฐีเนาะ เห็นไหม จะได้เป็นเศรษฐีไงคราวนี้แหละ อยู่แถวแม่โจ้นะครับไป เดินเข้าข้างในกันนะครับ ด้านขวาเขาก็น่าน่าจะสร้างวิหารใหม่อยู่นะครับเนาะ อืม วัดก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ ใช่เขาสร้างพระวิหารใหม่อยู่นะครับ ก็ย้ายองค์พระองค์อะไรออกมาข้างนอกหมดนะครับ อันนี้ก็มีต้นโพใหญ่ เห็นไหม เนี่ยฮะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเยอะแยะแถวนี้เลยเนาะ นะครับ ก็เหมือนเป็น เขาทำ ไว้ให้ใต้ร่มโพนี่นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะมีลานนะครับ ภาพประจำปีเกิดก็มีนะครับ นี่ บูชาไอ้ไข่เนาะ นี่นะครับ อันนี้เนาะ หลังจากขอพรจากไอ้ไข่แล้วก็หลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมุมหลายๆมุมเนาะ <coughs> นะครับ <coughs> เดินเข้าไปภายในวัดนะครับ <coughs> ก็จะมี เจดีย์นะครับ เป็นนาค เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ เงินทองนะครับ เนาะ นาคเจ็ดเศียรเงินทองนะครับ สวยงามมาก เห็นไหม ทองกับเงิน นะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นพระอุโบสถเก่าๆนะครับ เล็กๆ เล็กมากเลย ขอบอก นะครับ ใครผ่านไปผ่านมา ก็มาเที่ยวได้นะคะครับวัดเศรษฐีเนาะ จะได้เป็นเศรษฐีนะครับ สำหรับคลิปนี้ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ